สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Makaylamook Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับ November Favorite ของมุกนะคะ ก็มีหลายตัวเลยนะคะที่เป็น favorite ของมุกที่มุกชอบในเดือน November นะคะ หรือเดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่ก็เป็น November Favorite ของมุกนะคะ ค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ ยังเก็บกล่องเอาไว้อยู่เลย คือชอบมากๆ กลิ่นมันแบบวานิลาแล้วก็แบบหวานๆนะคะ คือใช้ใช้มานานมากนะ จนเหลือเท่านี้แล้ว ถ้าใครสนใจรุ่นเดี๋ยวมุกจะพิมพ์ไว้ในช่อง description ข้างล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวที่สองก็เป็น shower gel นะคะ เป็นครีมอาบน้ำของ Bath and Body Works นะคะ เป็นกลิ่น Paris Amour นะคะ ซึ่งหอมมากๆ หวานๆ หอมติดทนนานด้วยนะคะ ตัวนี้ คือตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะคะ ซึ่งชอบมากๆ ซื้อต่อแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปก็เป็นของ Victoria's Secret นะคะ เป็น Body Lotion นะคะ Hydrating Body Lotion สำหรับผู้ที่มีแบบผิวแห้งๆ แบบมุกนะคะ ก็ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ตัวต่อไปก็เป็นโฟมล้างหน้านะคะ อันนี้เป็นของ daiso นะคะ หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ คือมันล้างแล้วเกลี้ยงอะล้างแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันสะอาดนะ อะไรแบบนี้ แล้วก็ต่อมาก็เป็นตัวนี้เลย ก็ของ daiso ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันโอเคเลยอะใช้แล้วโอเคนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะ ก็ตัวนี้นะคะคือประเทศไทยยังไม่มีมานะคะ ก็มุกสั่งซื้อจาก Amazon นะคะ มันเป็นมาสก์ค่ะ เป็น Indian Healing Clay นะคะ มาสก์ตัวนี้ดีมากๆนะคะ มันเหมือนการ detox หน้า ใช่ มันเหมือนการ detox หน้า ใช้ดีมาก ใช้ได้นานมากนะคะ ใหญ่มากแล้วก็ถูกมาก แล้วก็ดีมากนะคะ แนะนำตัวนี้ ถ้าแบบต้องการแบบมาสก์หน้า detox หน้านะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็น clay นะคะ เป็นอะไรอะ clay คือ clay ภาษาไทยคืออะไร เป็นดินอะแล้วมันดูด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 สิ่งที่สกปรกคือการดีท็อกที่ดีนะคะ Egyptian Cream นะคะ All Purpose Skin Cream คือตัวเนี้ยใช้ได้แบบทุกสภาพผิวแล้วก็คือมันใช้ได้หลาย purpose จริงๆ ก็เลยชอบติดใจนะคะ ตัวต่อไปก็เป็นโฟมล้างหน้าเป็น cleansing อะค่ะ จาก Daiso โอเค ตัวต่อไปก็เป็น concealer ของ Collection นะคะ มุกใช้เบอร์ สาม นะคะ เทียบเท่า concealer ของ NARS ก็ว่าได้นะคะ ปกปิดดีมาก อันนี้เบอร์สามเอามาปกปิดแบบพวกสิวอะค่ะ ต่อไปก็เป็นแปรงนะคะ อันนี้มุกเอามาไว้ใช้กับ foundation นะคะ ส่วนตัวนี้มุกก็เอามาใช้กับคอนซีลเลอร์ใต้ตา แล้วก็บางครั้งก็แบบเอามาใช้กับ foundation เหมือนกันค่ะ มันใช้ได้นะคะ ซึ่งสองตัวเนี้ยมันนิ่มมากๆเลยนะคะ ขนแปรงนิ่มมาก นิ่มจริงๆ สองตัวนี้คือมุกซื้อมาจาก AliExpress นะคะ ก็ ทุกตัวเดี๋ยวมุกจะลิงก์ใน description ให้หมดเลยนะคะ ค่ะ ก็คุณภาพดีมาก ต่อไปก็เป็น concealer เหมือนกันนะคะของ Catrice คืออันนี้มุกเอามาใช้กับใต้ตา Panda ใช้เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ Light Beige นะคะมันปกปิด Panda Eye Panda เพราะว่ามุกเป็นคนที่แบบนอนดึกก็มี Panda บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะของ Catrice ตัวต่อไป ก็เป็นลิป Kylie Jenner นะคะ Kylie ก็สามสีนี้คือสีที่มุกชอบนะคะ สามสี ใช้จะหมดแล้วล่ะ ใช้บ่อยมาก สีแรกก็คือสี Coco K นะคะ ตัวนี้คือ Coco K นะคะ ตัวต่อไปก็คือ Posy K นะคะ Posy K แล้วก็ต่อไปก็ Candy K ตัวนี้คือ Candy K นะคะ ต่อไปก็เป็นมาสคาร่านะคะของ Catrice นะคะ ก็คือปัดแล้วขนตามันยาวอ่ะ ตาเหมือนดอลลี่อะค่ะ เหมือนตุ๊กตา ปัดแล้วขนตายาว ขนตางอน คือดีมากๆ ตัวนี้นะคะ ต่อไปก็เป็น ที่เขียนคิ้วของ daiso ค่ะ อันนี้คือตัวที่ใช้นะคะ ตอนนี้มันจะหมดละ เนี่ย ก็เลยต้องซื้อมาตุนเอาไว้ เพราะตอนแรกของมันขาดตลาดมากเลยนะ อันเนี้ย ซื้อมาตุนไว้ หกสิบบาท ถูกและดีติดทนนาน หาไม่ได้อีกแล้วอะมุกก็ใช้เขียนคิ้วอยู่นะคะ ก็คือ ตัวนี้ ถ้ามันไม่เลิกผลิตนะ ซื้อต่อแน่นอน ต่อไปก็เป็นขนตา ตัวนี้มุกก็ใส่อยู่นะคะ ซึ่งมุกว่ามันโอเคเลยอะ แล้วก็ต่อไป อันนี้อาจจะแปลกหน่อยนะ เป็นหวีค่ะ หวีที่มุกไว้หวีผมนี่แหละ เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนที่ขัดรองเท้าหรือว่าที่ขัดห้องน้ำ มันเป็นหวีจริงๆนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจาก daiso ซึ่งปกติมุกเป็นคนที่ผมพันกันง่ายมากๆ ผมที่เป็นกระจุกของมุกก็หายไป แล้วก็มันใช้เวลาไม่นานด้วย ไม่เจ็บด้วย เวลาที่เราหวี เวลาที่เราสางผมนะคะ ตัวเนี้ย daiso หกสิบบาท มุกคิดว่ามันน่าจะยังมีอยู่นะคะ คือหวีแล้วผมก็เงาด้วยนะคะ ตัวต่อไปก็เป็นสีผมที่ใช้ย้อมผมนะคะ เป็นของ L'Oreal นะคะ สี แปดจุดสามสี่ นี่ ผมสีนี้ คิดว่ามันโอเคมันเข้ากับตัวมุก ก็ยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนสีผมนะ ตัวนี้ใช้มานานมากเลยค่ะ ซื้อบ่อยมาก ซื้อซ้ำ ตัวสุดท้าย เป็นของ Seventeen นะคะ Instant Glow Body Bronzer Medium Shimmer นะคะ คือบางวันที่แบบอยากได้ผิว glow glow ตัวนี้ เดี๋ยวมุกทาให้ดู เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะ glow ถ้าเทียบกับด้านนี้คือไม่ได้ทานะคะ คือถ้าเทียบกันมือนี้จะ glow ไปเลยถูกไหม อันนี้ก็คือจะเฉยๆ ซึ่งมันได้ผิว glow คือโอเคอะเวลาไปเที่ยวทะเล แต่ว่ามันจะไม่แทนนะ ตอนทามันอาจจะดูแทน แต่พอสักพักหนึ่งมันจะ glow แบบนี้เลย glowy เนี่ยค่ะก็เป็น November Favorite นะคะ ก็ทุกตัวคือมุกชอบจริงๆ แล้วก็ซื้อซ้ำต่อแน่นอนค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆมี November Favorite ตัวไหนที่แบบอยากบอกต่อก็สามารถบอกต่อได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ส่วนรายละเอียดของพวกของที่มุกชอบทั้งหมด เดี๋ยวมุกจะลิงก์เอาไว้ที่ description ข้างล่างนะคะ ก็สามารถไปตรวจเช็คหรือว่าไปสั่งซื้อกันได้นะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม subscribe นะคะ ตรงไหนสักมุม อย่าลืม subscribe Makaylamook นะคะ นี่นะคะก็เป็นทุกตัวที่มุกชอบในเดือนพฤศจิกายน ทุกตัวในเดือนนี้ คือมุกชอบแล้วก็ซื้อซ้ำแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ